สวัสดีครับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนล ขอเสนอ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
ลองทำครั้งแรกมีเสียว นี่คือเม็ดอะโวคาโดนะครับที่เราได้มาแล้วก็เอามา เพาะไว้นะครับ ได้เวลาประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วนะครับเขาก็โตได้ขนาดนี้นะครับ ก็เป็นการปลูกครั้งแรกของเกษตรในรั้วบ้านนะครับสำหรับอะโวคาโดนะครับ
นี่คือต้นส้มโอนะครับทดลองนะครับ เอากิ่งมะนาวนะครับ มามาเสียบยอด ทำไว้สองอาทิตย์แล้วตอนนี้ แตกยอดอ่อนแล้วนะครับ แสดงว่า ติดครับใช้ได้ครับ นี่คือ ต้นมะม่วงที่เราเพาะกล้าเมล็ดไว้นะครับวันนี้ จะเอาเป็นต้นตอนะครับ เพื่อที่จะ ต่อยอด เป็นมะม่วง ที่ ออกลูกทั้งสามฤดูนะครับ มาดูกันนะครับว่าครั้งแรกของ เกษตรในรั้วบ้านที่จะลองทำดูนะครับก็ได้ ยอดที่กำลังจะแตก ตุ่มดอกหรือตุ่มใบนี่แหละครับ ก็เลือกยอดนี้นะครับ เอามาต่อต้นตอนะครับ เมื่อได้กิ่งมาแล้วนะครับ เราก็ มา ตัดใบออกให้หมดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ จะแทงยอดอ่อนออกมานะครับ เราก็จะเอาตัวนี้เป็นยอดนะครับ สำหรับต้นตอนะครับเราก็จะตัด สูงจากพื้นประมาณสักหกสิบเซนก็พอนะครับ เพื่อเป็นต้นแล้วก็จะได้เป็นพุ่มที่สวยงามหน่อยหนึ่งนะครับ สำหรับยอดนะครับ เราก็จะ ปาด เฉียงนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เฉียงกันลักษณะนี้นะครับ แล้วเราค่อยเอามาประกบกัน โอเคครับ พันให้สนิทเลยนะครับ ตามที่ ผู้รู้แนะนำมานะครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเรารัดไม่สนิท เนื้อเยื่อไม่ติดกันนะครับ ก็จะไม่ติดนะครับนี่คือครั้งแรกของเกษตรรั้วบ้านที่ทำนะครับ อาจจะไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีครั้งแรก มันก็คงจะไม่มี ความชำนาญเกิดขึ้นแน่นอนครับ เดี๋ยวพันอีกรอบนึงนะครับ เราลองทำตามที่ ผู้รู้บอกมาทุกอย่างดูนะครับว่าจะได้ผลไหม ครับ เดี๋ยว มาอัปเดตกันนะครับ ครับ เรียบร้อยครับ ที่เกษตรรั้วบ้านนะครับเลือก ตำแหน่งที่ สูงหน่อยนึงนะครับ แล้วก็มาต่อยอด เผื่อว่ายอดนี้ไม่ติดนะครับผมก็จะได้ทำต่อลงไปอีกนะครับอย่างน้อยครั้งสองครั้ง ต้นตอนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่คือเทคนิคของมือใหม่ที่หัด ต่อยอดจาก มะม่วงนะครับ เราต้อง เผื่อไว้หน่อยนะครับเพราะว่าเราเป็นมือใหม่นะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ